สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปกางเต็นท์เขาใหญ่นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยไม่ได้ทำคลิป ออกมาเลยนะฮะ ก็ มีเพื่อนๆทักเข้ามาใน ข้อความส่วนตัวว่า เอ้ยพี่ก๊อตไม่ทำคลิปแล้วเหรอ พอดีงานเยอะครับ แล้วก็บางทีก็ไปแล้วก็แบบ ชะลุฉุกละหุกไม่ได้เตรียมกล้องไปเลย อันนี้ก็เตรียมมา พร้อมโดรนเพื่อจะมาบินดู รอบๆนะครับ วันนี้เราจะพาไปที่เอ่อ Area ยี่สิบห้า ผมมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เลย จัดซะหน่อย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว Area ยี่สิบห้า ด้านขวามือ นี่คือทางเข้านะครับ ทางเข้าทั้งหมดเลยนะฮะ เป็นสวนยางนะครับ โอ้โหร่มรื่นนะฮะ สวย เหมือนที่เจ้าของเขาจะอยู่ด้วยนะ ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ
อ่า ครับ จอดทางด้านซ้ายมือเนาะแล้วเดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิทุกอย่างเหมือนเดิมครับผม
โอเคครับ แอบถึงที่แล้วนะอย่างที่บอกครับผม อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า รถผมเล็กไป แล้วเอารถซิ่งมาวิ่งป่า มันก็ ไม่ใช่เรื่องเนาะ อะไรครั้งนี้เราก็ได้ปาเจโร่มาเนาะ เพื่อจะมาขนของเต็นท์เออ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเรามีอะไรบ้างในนี้ แน่นๆครับผม แน่นๆ <laughs> นี่คือของทั้งหมดที่ ขนใน รถซิ่งวิ่งป่านะฮะ ย้ายมาอยู่คันนี้แล้วเรียบร้อยแอร์ เดี๋ยวเราพาไปกางเต็นท์กันเลยครับผม อืม มีสมาชิกมาเพิ่ม โดยรอบโดยรอบ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆกันโดยใช้ ดี เจ ไอ FPV ครับผม ไป